ฮัลโหลเมฆ ว่าไง
พลอยบอกพระพาราชาว่าเลขาเราลาออก
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันอะพอดีเมื่อคืนคุยกันหลายเรื่อง มีอะไรเหรอ
พัดพาราชามาสมัครงานกับเรา
ฮะ สวยมันก็มีงานอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เราเวลาออกมาแล้วเมื่อเช้า พอดีมาตามหารักแท้ค่ะ
คุณนี่มันเหลือเชื่อเลยจริงๆนะ
แปลว่าเมฆรับเราเข้าทำงานแล้วใช่ปะ
ไม่ เชิญครับ ผมคงรับคุณเข้าทำงานไม่ได้
ทำไม ไม่มีเหตุผลอะไร หรือว่าเป็นเรื่องในอดีต เราไม่คิดเลยนะว่าเมฆจะใจแคบขนาดเนี้ย
สำหรับผมอดีตไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วจบไป แต่มันเป็นรากของปัจจุบันด้วย คนสวยแบบคุณน่ะ ทำงานที่นี่ไม่ได้หรอก
ทำไมสวยแล้วผิดตรงไหน แล้วรากฐานปัจจุบันบ้าบออะไร เมื่อก่อนเนี้ยเมฆเคยเข้าใจเราผิดแล้วปัจจุบันเมฆก็ยังเข้าใจเราผิดอีกเหรอ แบบเนี้ยนะเมฆก็ไม่ต่างอะไรกับพวก double standard พวกสองมาตรฐาน ทำไมถึงไม่คิดล่ะว่าเราสวยด้วยแล้วเราก็เก่งด้วย สัมภาษณ์จริงจังก็ไม่มีทดลองงานก็ไม่เคยมีแล้วก็มาตัดสินกันแบบเนี้ย แล้วก็พูดได้เลยนะว่าเมฆอะหล่อ แต่โง่
พัดพาราชา
หรือว่า กลัวหวั่นไหวกับเราเหรอ ไม่เจอกันตั้งนาน แต่ว่ายังโกรธขนาดเนี้ย เมฆ เมฆเดี๋ยวก่อนสิเมฆ
คุณพัฒภารัชชา ทดลองงานตำแหน่งเลขา3 เดือน
ฉันจะเอาเมฆเป็นผัวให้ได้ภายใน3 เดือน
แสงอาทิตย์จะส่องแสงมามี